สวัสดีครับ พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ จากบริษัท Exclusive Car Rental นะครับ บริการ รถเช่านะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเจ้า Toyota Alphard ปี สองพันยี่สิบสี่ เหมือนเดิมนะครับ จากหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้รีวิวภายนอกแล้วก็ภายในวิธีการใช้งานเบื้องต้นไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา เจาะรายละเอียดของเรื่องเบาะที่นั่งนะครับของเจ้า Toyota Alphard ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ว่าเบาะมีวิธีการใช้งานอย่างไรนะครับ แล้วก็การพับเบาะต่างๆ นี่สามารถทำได้ด้วยวิธีไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญไปรับชมกันได้เลยนะครับในคลิป มาถึงส่วนของรายละเอียดเบาะที่นั่งของ Toyota Alphard สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือ Toyota Alphard นะครับจะมีเบาะทั้งหมดนะครับหกบวกหนึ่งที่นั่งนะครับ ก็คือแบ่งเป็นผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยนะครับกับคนขับนะครับสองที่นั่งนะครับ เบาะแถวกลางที่ผมนั่งอยู่นะครับ เป็นกัปตันซีทก็คือเบาะคู่อีกสองที่นั่งนะครับ แล้วก็เบาะด้านหลังนะครับ เบาะแถวที่สามนะครับสองที่นั่งนะครับ เป็นหกและบวกหนึ่งนี่คืออะไรนะครับ บวกหนึ่งก็คือ เบาะแถวที่สามนะครับ จะสามารถนั่งได้ตรงกลางอีกหนึ่งคนนะครับ แต่ว่า ไม่แนะนำเพราะว่ามันตรงที่นั่งตรงกลางครับ ตามภาพมันจะนั่งได้ไม่สบายนะครับ เขาก็จะไม่ได้ทำเอาไว้สำหรับนั่ง อาจจะเป็นผู้โดยสารตัวเล็กหรือว่าเป็นเด็กเล็กนะครับ แต่ว่าตัวเบาะเนี่ย ที่ทางโรงงานเขาแนะนำให้นั่งตามมาตรฐานเขาก็คือหกที่นั่งนั่นเองนะครับ ก็คือแบ่งเป็นหน้าสองกลางสองหลังสองนะครับ ก็จะนั่งกันได้พอดีและสบายนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติอยากจะนั่งมีคนเจ็ดคนจะนั่งเต็มความจุก็สามารถทำได้นะครับ ก็ไปนั่งแถวสุดท้ายแถวที่สามเนี่ยนะครับ ตรงกลางได้นะครับ แต่ในการเดินทางระยะไกลเนี่ยนะครับ อาจจะไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า เรื่องความสะดวกสบายแล้วก็เรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับผมมาเริ่มกันที่เบาะ ผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ก็คือฝั่งคนขับกับข้างคนขับนะครับ เบาะที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ผมฝั่งคนขับนะครับ จะปรับได้หกทิศทางนะครับ ปรับไฟฟ้าได้หกทิศทาง ส่วนฝั่งผู้โดยสารด้านข้างคนขับจะปรับได้แค่สี่ทิศทางนะครับ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยให้มาเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะของสองฝั่งเนี่ยนะครับ จะมี ฟังก์ชันก็คือสามารถปรับ อุณหภูมิได้นะครับ ปรับเบาะร้อนได้ ปรับเบาะเย็นได้นะครับ โดยที่เราสามารถเลือกได้จากตัวแผง หน้าจอได้เลยนะครับ เรากดเลือก ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมเบาะของคนขับนะครับ จะมี Memory Seat มาให้นะครับสามตำแหน่งนะครับผมวิธีการปรับก็แผงควบคุมเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ Memory Seat ของตัว Alphard สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ ก็คือจะ Memory ทั้งตัวเบาะแล้วก็กระจกมองข้างเลยนะครับวิธีการก็คือเราปรับเบาะก่อนนะครับ ปรับเบาะ เอาตามตำแหน่งที่เราถนัดเลยปรับเบาะปรับพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วเราปรับกระจกมองข้างด้วยนะครับเรียบร้อยแล้วอ่ะผมชอบตำแหน่งนี้นะครับเราก็จะมากดตรงนี้นะครับด้านบนสุดนะครับคำว่าเซตเราจะกดค้างไว้นิดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็กดเลขที่เราจะเลือกนะครับอ่าสมมติผมเลือกเลขสามกดค้างไปนิดหนึ่งอ่านิดเดียวมันก็จะมีเสียงตีดเสียงตีดเนี่ยคือมันจะจดจำแล้วครั้งหน้ามามันก็จะปรับตำแหน่งนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองอันนี้ผมปรับเป็นตำแหน่งที่หนึ่งเนาะไม่ใช่ตำแหน่งที่ผมปรับเมื่อกี้นะครับแล้วก็ลองกดเลขสามที่ผมปรับ อ่ะก็จะปรับมาให้โอเคเป็นตำแหน่งเดิมที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้แล้วนะครับผมกรณีที่ อ่าเจ้านายหรือว่าผู้โดยสารข้างหลังเนี่ยครับ ต้องการใช้พื้นที่เนาะข้างหน้าไม่มีคนนั่งนะครับคนขับก็สามารถปรับให้ผู้โดยสารตอนหลังขึ้นได้สะดวกขึ้นนะครับโดยสามารถปรับได้ตรงนี้เนาะสมมติข้างหน้าเราไม่มีใครนั่งเนาะเราก็ปรับได้เลยนะครับด้านบนนะครับจะเป็น ดันตัวพนักพิงขึ้นลงนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนี่นะครับจะเป็นตัวดันเบาะขึ้นไปเพื่อให้มีพื้นที่นะครับผมของ ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก้าวขึ้นนะครับจากฝั่งซ้ายขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะครับมีพื้นที่ในการใช้งานมากขึ้นนะครับกรณีที่เราขับรถให้ผู้บริหารหรือว่าผู้ใหญ่นั่งด้านหลังนะครับแล้วด้านหน้าไม่มีคนนั่งเนาะโอเคมาถึงส่วนเบาะที่สำคัญที่สุดของตัวรถเลยก็ว่าได้นะครับคือเบาะแถวกลางนะครับคือเบาะคู่นี้นะครับกัปตันซีทนี้นะครับผมวิธีการใช้งานนะครับมาเริ่มกันที่การปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นการปรับแบบแมนนวลนะครับก็คือที่ปรับจะอยู่ตรงนี้เนาะด้านข้างเราเลยส่วนฝั่งนู้นก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับผมเราก็งัดขึ้นนะครับแล้วก็เลื่อนตัวขึ้นเลื่อนตัวลงนะครับสามารถเลื่อนได้สุดเลยนะอ่ะสมมติเนี่ยเลื่อนได้จนสุดนี่เลยนะครับแล้วก็ถ้าคนจะเข้าข้างหลังเนี่ยก็ก้าวขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับถือว่าเลื่อนได้สุดมากนะครับตอนดันก็ดันใช้แรงนิดนึงนะครับ ดันไปได้สุดเหมือนกันนะครับอ่ะเนี่ยเราก็จะเหลือพื้นที่วางเท้าเนี่ยผมยืดได้สุดเลยนะขอโทษนะครับเราเรายืดได้สุดเลยนะครับผมประมาณนี้แต่ว่าถ้ามีคนนั่งในสารตอนหลังด้วยแล้วก็แบ่งๆกันนะครับประมาณนี้นะครับส่วนเบาะกัปตันซีทก็จะมีเพิ่มเติมก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับเราเปิดมาก็จะสามารถวางแก้วน้ำได้หนึ่งแก้วนะครับตรงนี้มีที่ล็อกด้วย ปิดไปก็จะเป็นอ่า ลายสวยงามนะครับผมฟังก์ชันของเบาะกัปตันซีทเนี่ยเหมือนกันเลยก็คือสามารถ ปรับได้นะครับฝั่งซ้ายก็อยู่บริเวณแผงด้านซ้ายนะครับส่วนฝั่งขวาก็จะอยู่บริเวณแผงด้านขวาตรงนั้นนะครับอ่าจะมีเหมือนกันเลยนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี อ่า ปรับพนักพิงตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ปรับ อ่าตัว ที่รองขาได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมปรับให้ดู มันจะช้าหน่อยนะครับเราก็รอนิดนึง อันเนี้ยขึ้นมาแล้วนะครับปรับที่รองขาเราต้องกดไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่าจนสามารถเหยียดได้ผมเลื่อนไป อันนี้คือปรับสุดแล้วนะเราก็ยืดขาแล้วก็ปรับพิงนอน อ่ะเนี่ยถ้าเราจะพักผ่อนนอนสบายได้เต็มที่เลยเนาะนอนดูซันรูฟนอนดู อ่าท้องฟ้าไปนะครับผม แล้วก็ปรับลงก็ปุ่มเดิมนะครับผมแล้วก็เบาะกัปตันซีท คู่นี้ก็มีฟังก์ชันสามารถอ่าปรับร้อนปรับเย็นได้นะครับความร้อนความเย็นของเบาะสามารถปรับได้เหมือนกันนะครับอ่าเราก็ปรับได้สามระดับนะครับหรือว่าจะตั้งเป็นออโต้ก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็คือฟังก์ชันเบื้องต้นของ อ่าตัวเบาะ แถวกลางนะครับเพิ่มเติมนะครับของเบาะกัปตันซีทแถวกลางนะครับผมก็จะมี เพิ่มมาอีกหนึ่งจุดนะครับจะอยู่ด้านข้างนะครับจะติดอยู่กับด้านเบาะของฝั่งขวานะครับของผู้โดยสารแถวกลางนะครับตัวฝั่งขวานะครับก็คือที่อ่าเป็นโต๊ะนะครับก็เราสามารถพับขึ้นมาได้เลยนะครับอ่าเราเรามันจะมีสลักอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็กดหนึ่งทีแล้วก็ เปิดขึ้นมามันก็จะมีที่วางของและสามารถวางอ่า ของใช้หรือว่าขนมอะไรครับวางได้เลยนะครับตอนเรานั่งเดินทางไปเราก็วางได้เลยแล้วก็วิธีการจะเก็บเผื่อจะใช้ในการให้ผู้โดยสารแถวสามเนี่ยเดินเข้าไปนะครับเราก็ กดที่ตัวสลักมันทีหนึ่งแล้วก็ดันลงไปแค่นี้เลยนะครับมาถึงเบาะแถวสุดท้ายนะครับเบาะผู้โดยสารแถวที่สามนะครับที่สามารถนั่งได้ที่ผมบอกนะครับสามารถนั่งได้สองคนนะครับจะพอดีนะครับผมแต่ว่าถ้าจะมีคน ขึ้นมีคนตรงกลางก็สามารถนั่งได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องเป็นเด็กหรือคนตัวเล็กนะครับก็คืออาจจะต้องนั่งอย่างนี้ตรงกลางแต่ว่าเขาก็มีพนักพิงศีรษะมาให้ด้วยนะครับตรงแถวกลางนี้เนาะแล้วก็พนักพิงศีรษะสองข้างนี้ก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับตามปกติเลยนะครับมีเบลต์ให้สองฝั่งนะครับผมแล้วก็ วิธีการจะเลื่อนเนี่ยครับปุ่มไอที่เลื่อนจะอยู่ตรงนี้นะครับด้าน ด้านข้างของทั้งสองฝั่งนะครับก็คือแยกกันนะครับผมสมมุติเราเลื่อนแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับแล้วเราก็ดันขึ้นดันลงได้เลยนะครับสามารถเลื่อนตัวเบาะได้นะครับได้เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม อ่ะต้องใช้แรงนิดนึงโอเคนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับแล้วก็การปรับพนักพิงนะครับสามารถปรับได้ตรงนี้นะครับได้ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับพนักพิงเราสามารถปรับขึ้นเอ็นขึ้นเอ็นลงได้เลยนะครับส่วนแถวกลางเนี่ยมันก็จะไปอ่าอิงกับตัว ของเบาะซ้ายมือนะครับผมตัวนี้เนาะเราก็จะมีที่ ถ้าสมมติไม่มีใครนั่งตรงกลางเนี่ยเราก็เอาที่พักแขนลงได้เลยนะครับ อ่ะอย่างนี้เดินทางไกลก็คือนั่งได้สบายเลยนะครับด้านหลังนะครับปรับเบาะขึ้นนิดนึงโอเคมีพื้นที่นะครับตัว headroom เหลืออยู่เยอะเลยนะครับผมประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็จะมีที่วางแก้วให้ด้วยเนาะที่วางแก้วมีที่วางแก้วสองแก้วนะครับแก้วน้ำเล็กแก้วน้ำใหญ่นะครับแล้วก็มีที่วางของเล็กน้อยนะครับทั้งสองข้างเลย มีที่ชาร์จไฟให้ด้วยสองฝั่งนะครับ อ่าแล้วก็ส่วน ของด้านซ้ายเนี่ยจะมีที่วางน้ำแก้วเดียวนะครับผมแล้วก็ไม่มีที่วางของนะต้องมาแบ่งกันวางกับผู้โดยสารเบาะขวามือนะครับผม อ่าเพิ่มเติมนะครับของผู้โดยสารแถวที่สามแถวสุดท้ายนะครับเรา อ่าถ้าสมมุติจะลง ข้างล่างนะครับ เราไม่ต้องให้ผู้โดยสารแถวกลางเขาปรับให้เราก็ได้นะครับ มันจะมีสลักตรงนี้นะครับ ผมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เราสามารถปรับเบาะ แถวกลางนะครับสองสองเบาะนี้นะครับ ขึ้นลงได้เหมือนกันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ กรณีที่ข้างหน้าไม่มีใครนั่งแล้วเราอยากจะลงไปเข้าห้องน้ำทำธุระนะครับ เราก็ดึงนะครับ เราก็เลื่อนสมมติมันเลื่อนอ่าอยู่งี้อยู่เราลงไม่ได้เนาะเราก็สามารถดึงสลักตรงข้างหลังของเบาะของได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ดันไปสุดปุ๊บอ่าเราก็จะมีทางลงแหละมาถึงวิธีการพับเบาะ ของผู้โดยสารแถวสามนะครับ กรณีที่เราอยากได้พื้นที่ในการเก็บของซื้อของช้อปปิ้งเอาของมาวางนะครับ พื้นที่นี้เราจะมีการเอาวิธีการพับยังไงนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เข้ามาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้กล้องเข้ามานิดนึงนะครับ มันจะมี ตัวสลักนะครับ ด้านซ้ายขวาจะเหมือนกันเลยนะครับสำหรับเบาะขวาเนี่ยสลัก ด้านนี้นะครับ จะเป็นตัวที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับสำหรับตัวเบาะนะครับ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้ได้เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่เหมือนกัน เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะแล้วก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นสลักดึงนะครับ เพื่อให้เบาะ ด้านพนักเบาะพิงหลังเนี่ยนะครับ พับลงนะครับผมวิธีการสมมุติว่า เราอยากจะ พับเบาะนะครับ ผมจะลองฝั่งเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลองอ่ะลองฝั่งซ้ายนะครับผม อ่ะเรามาลองพับเบาะฝั่งซ้ายนะครับ วิธีการคือเราต้องเลื่อนนะครับ เลื่อนเลื่อนเบาะนะครับ ให้มันมา สุดเลยนะครับ เลื่อนเบาะดึงสลักปุ๊บเลื่อนมา สุดเลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ เป็นอ่าตัวสีตัวลูกศรนะครับ สีขาวนะครับ เราเปิดนี่ดูอ่ะมันจะมีลูกศรเหมือนกันนะครับ ถ้าลูกศรตรงกันแล้ว แสดงว่าพับขึ้นได้อ่ะลูกศรตรงกันแล้วนะครับ ผมจะลองดึงสลักเลยนะ ดึงทีเดียวเลยนะครับ ทีเดียวปุ๊บ อ่ะดึงทีเดียวปุ๊บมันขึ้นมาอย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็ทำการ อ่าดึงตัวล็อกออกนะครับ ตัวล็อกนี้นะครับ มาเกี่ยวกับด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะมีที่เกี่ยว นะครับ เราดันเปิดปุ๊บนะครับอ่าถ้าสายมันตึงไปเราก็ปลดสายนิดหนึ่ง ผมปลดสายนิดหนึ่งอ่าแล้วเราก็ทำการเสียบเข้าไปนะครับพอได้ตำแหน่งสายตึงแล้วเราก็เสียบเข้าไปเลยอ่าอันนี้ก็คือ เรียบร้อยแล้วก็มีพื้นที่วางของแล้วเดี๋ยวผมไปลองพับอีกข้างหนึ่งขึ้นให้นะครับ ถ้าเราจะใช้ เต็มความจุเลยสามารถเก็บของได้เนี่ย เราเรามาเลื่อนก่อนเนาะเลื่อนมาสุดเลยนะครับ เข้าล็อกเข้าดังแก๊กแล้ว เราก็ทำการดึงทีเดียว อ่าเขาก็ยกอัตโนมัติ ตรงนี้ก็พับเก็บให้ออโต้เลย แล้วก็มาบีบตัวล็อกนะครับขึ้น ดึงให้มัน ให้สายมันพอดีกับตรงนี้นะครับ ตัวที่ล็อก เขาอยู่ตรงนี้นะ เราเปิดขึ้นมา เราก็เสียบไปอ่ะตรงนี้ก็มีพื้นที่แล้วนะครับ มีพื้นที่ในการจับใช้สอยเก็บของได้นะครับผม อันนี้ก็คือการพับเบาะนะครับ วิธีการพับลงเราก็มาทำย้อนเลยนะครับ เราก็ ปลดสลักออกปิดตรงนี้ก่อนนะแล้วเราก็มาเสียบคืนตำแหน่งเขาครับเสียบเข้ามันจะมีเสียงแก๊กอ่าลงล็อกแล้วเราก็ทำการปล่อยลงได้เลยนะครับปล่อยลงไปอย่างนี้นะครับมันล็อกแล้วเราก็ดึงพนักพิงขึ้น อ่าโอเคอันนี้ก็ พับเก็บไปแล้วเดี๋ยวผมมาลองอีกข้างหนึ่ง เหมือนกันเลยนะครับถ้าจะใช้เบาะตอนหลังนะครับเราปลดล็อกก่อน โอเคปลดล็อกเสร็จแล้ว เราเก็บ อ่าแล้วเราก็ปล่อยลง ประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาขึ้น เพิ่มเติมนิดนึงกรณีที่เบาะกัปตันซีทเรานะครับแถวกลางเนี่ยดันมาข้างหลังเยอะนะครับผมดันมาตาม ที่นั่งปกติเนี่ยเราต้องทำการปลดตัว ที่พิงศีรษะตรงแถวกลางของ เบาะแถวที่สามเนี่ยนะครับขึ้นก่อนแล้วก็เอาเก็บนะครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราพับลงเนี่ยมันอาจจะ ตรงนี้อาจจะติดตัวเบาะแถวที่สองได้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการ พับเบาะ อ่าแล้วนี่ก็คือรีวิวบวก แนะนำวิธีการใช้งานเบาะโดยสารในแต่ละตำแหน่ง ของเจ้า Toyota Alphard ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดย Alphard ของเราจะมีให้บริการหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเช่าแบบขับเองเช่าแบบพร้อมคนขับหรือว่าเช่ารับส่งสนามบินนะครับหากสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะครับในช่องทางท้ายคลิปสุดท้ายนี้นะครับ Exclusive Car Rental ก็ต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ